สวัสดีครับมื้อนี้น้องตาว่าได้มาฮ้องเพลงให้ฟังเนาะมื้อนี้น้องตาสิมาลำลอง <laughs> ผลงานก่อนลำลองลองล่าเนาะของน้องตาแต่งเองนี่ล่ะจักสิม่วนบ่ม่วนมาฟังเบิ่งเด้อเอาค่อยๆเนาะ อาวสานแล้วคืนนี้ แสนเต็มที่สิได้ห่าง ท้องฟ้าสางสว่างแจ้งแสงเริ่มสว่างนอ ฟังเสียงซอ แก่นซ้ำ ฟังเสียงลำก็เริ่มลา ทั้งแขนขา ก็เมื่อยลาตาแห้งพองอยากนอน ไก่กระโตปีกซ่อนคุยเคียเนาะหากิน พุ่มมารินกำลังหอมน้ำหมอกห้วยอำพื้น ลำเบิดคืนจนแจ้ง แสงทองก็เริ่มส่อง ตะเวนใสเบิกฟ้าเป็นมือดอกไม้มา พวกพ่อใหญ่นั่งทางหน้าพวกแม่ใหญ่นั่งทางหลัง ฟังเสียงปลุกเอาหลานไว้ไว้เฝ้ายาง มี ทั้งเด็กและหนุ่มน้อยสาวจอยและบ่าวแหวง แสงนี้อ่อนเหลืองสิวมองเป็นเที่ยวส่องผาฉากตะวันสางส่องฟ้าสีผ้ากะลามองว่าบ่เป็นแล้วพี่น้องสิได้ห่างเนาะกันนี้ ลาเวทีที่เคยเหินเส้นกายบัดยำฟอน ลา ทั้งมอนสนามุงเตียงเมงกองบุญที่ ลาถึงตัวเก่าอีสิขอเอิ้นดอกสังลา บันสลาขันน้ำโอจานพันตกขวดแก้วโจกใส่เหล้ากาเต้าหมูกระโถน แสงบักพร้าวอ่อนต้นบักแตงต้นเขียนย้อยบริการเครื่องทานดอกพันผัว เจ้าหัวจัวยาคูเท่า อิงมอนลายเจ้าเทิงกาย แต่หัวคำนางสายลายสิขอไหวตั้งแต่เงา คุณพระสงฆ์องค์เจ้าที่มานั่งดอกฟังหนูหันมาลา คนดูเอิ้นสั่งลาเนอทางอาย สวยไม่มา ยำเศร้า ทั้งหมอลำสิขอสาวถึงยำเศร้า หน้าแลกำ หลับเบาหมอลำเริ่มขี้ลายทั้งตัวน้อง เสียสังลา ไว้เด้อแฟนโอ้ย โอ้ยน้อโอ้ยละนะ